โบราณว่าดีโรยเกลือรอบบ้าน ดูดทรัพย์เรียกเงินเข้าบ้าน สวัสดีมิตรทั่วแดน แฟนที่เคารพทุกท่าน ไร้สาระชาแนลในวันนี้ มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าลองทำดู ความเชื่อโบราณว่ากันว่าสิ่งใกล้ตัวในบ้านอย่างเช่นเกลือนั้นสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายอัปมงคล คนโบราณเรียกว่าลมเพลมพัด ลมเพลมพัดคืออะไร ลมเพลมพัดก็คือสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น คนโบราณเชื่อกันว่าเจ้าแห่งคุณไสยมนต์ดำทุกวันพระ15ค่ำต้องปล่อยของออก เพราะฉะนั้นจะร้อนรุ่มไปทั่วตัว เกลือจึงสามารถล้างลมเพลมพัด สามารถล้างอาถรรพ์สามารถนำมาใช้เพื่อกำจัดภัยได้ ภัยที่ว่านี้คือภัยที่มองไม่เห็น อาทิอาการหนาวหนาวร้อนร้อนคลั่นเนื้อคลั่นตัวคล้ายๆจะเป็นไข้ ซึ่งมิว่าจะเป็นเกลือเม็ดหรือเกลือป่นเพื่อแสดงถึงการดูดโชคและป้องกันสิ่งชั่วร้าย ในสมัยโบราณหากมีการไปงานศพเมื่อกลับถึงบ้านก่อนที่จะเข้าบ้านจะมีการโรยเกลือที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยๆก้าวเท้าเข้าบ้านหรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือใหญ่ๆละลายน้ำร้อนเสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้นเค็มๆในน้ำอุ่นๆ จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าวมาอาบราดให้ทั่วศีรษะจดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วจึงล้างออกให้สะอาด จะอาบด้วยสบู่แชมพูสระผมอีกรอบก็ได้ สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบเช็ดตัวได้ก็ยิ่งดี คนโบราณเชื่อกันว่าเกลือสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เกลือสามารถช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล อาทิเช่น บ้านเรือนใดมีปัญหามากๆมีแต่เรื่องหรือเมื่อเราไปซื้อบ้านมือสอง ซื้อรถยนต์มือสอง ต้องการล้างอาถรรพ์ไม่ดีเหล่านั้น ก็โดยการนำเกลือ มามากๆหน่อย ผสมกับเศษสตางค์กี่บาทก็ได้ เมื่อผสมกันแล้วจึงไปโปรยหว่านให้ทั่วบ้าน หรือทั่วรถยนต์ทิ้งค้างไว้1คืน จึงกวาดให้เกลี้ยง ให้ใส่ผ้าขาวนำไปไว้วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดูดซับดูดโชคลาภเข้าบ้าน และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดี เช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในห้องครัว หรือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรค และความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านมีความแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย กัลยาณมิตรทุกท่านครับ นอกจากการวางเกลือรอบบ้านแล้ว เรายังมี 9 วิธี การเรียกทรัพย์เข้าบ้าน 9 ฮวงจุ้ยบ้านเรียกทรัพย์ จัดแล้วดี อยู่แล้วรวย ลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. เลือกใช้สีที่สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย จะเน้นไปในทางสีทองเป็นหลัก เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความมั่งคั่ง อีกทั้งยังเข้ากับเทรนด์สีที่กำลังมาแรงในตอนนี้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สีทองทาผนังบ้านให้เด่นชัดเสมอไป แค่เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หรือของแต่งบ้านที่มีลวดลายสีทอง เช่น กระจกขอบทอง กรอบสีทอง โคมไฟที่มีฐานสีทอง หรือโต๊ะกาแฟสีทอง 2. เปิดบ้านให้โล่งต้อนรับพลังงานดีๆ สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงก่อนการจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ย นั่นก็คือพลังงานชิเป็นพลังงานที่ดีที่จะทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องมงคล ดังนั้นเราจึงควรทำบ้านให้โล่งเข้าไว้ จัดเฟอร์นิเจอร์และข้าวของต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อเปิดทางต้อนรับพลังงานดีๆให้เข้ามาหมุนเวียนอยู่ภายในบ้าน ที่สำคัญต้องหมั่นทำความสะอาดบ้าน อย่าให้มีสิ่งสกปรกที่คอยเป็นอุปสรรคขวางกั้นให้ออกไปจากบ้านด้วย 3. การอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านก่อนจะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเข้ามาบูชาภายในบ้าน แนะนำให้ใช้หลักปากัวหรือยัน8ทิศในการหาทิศที่เหมาะสม ซึ่งนั่นก็คือทิศเหนือ และจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางของบ้าน 4. การแต่งบ้านด้วยธรรมชาติพลังงานในธรรมชาตินั้นเป็นพลังงานที่อุดมสมบูรณ์และพรั่งพร้อมไปด้วยความมั่งคั่งมากที่สุดดังนั้นหากเรานำต้นไม้ใบเขียวหรือต้นไม้มงคลมาประดับตกแต่งในบ้านก็ช่วยดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่งให้กับคนในบ้านได้เป็นอย่างดีทิศที่เหมาะสมกับการวางต้นไม้คือทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ 5. การประดับบ้านด้วยคริสตัลคริสตัลเปรียบเสมือนพลังงานหลักของบ้านที่เราต้องหามาประดับไว้เพื่อเสริมโชคลาภซึ่งในทางฮวงจุ้ยนั้นก็มีคริสตัลที่สำคัญอยู่ 3 ชนิดคือไพไซต์ซิทรินและอเมทิสจึงควรหาติดบ้านไว้ครับ 6. ติดตั้งกระจกสะท้อนโชคลาภให้ไหลเข้าบ้านควรเลือกกระจกให้เหมาะสมและเข้ากับสไตล์การแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนั้นมีเคล็ดลับง่ายๆที่ช่วยสะท้อนทรัพย์เหล่านั้นให้งอกเงยอีกทั้งยังช่วยเปิดทางสว่างและต้อนรับพลังงานดีๆเข้ามาในบ้านให้ติดตั้งกระจกหันไปสะท้อนตรงที่เก็บทรัพย์ไว้จะสะท้อนและหนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านครับ 7. ประดับภาพดีๆบ้านก็มีทรัพย์ได้ควรหาภาพที่มีพลังงานเทียบเท่าพลังงานดีๆทางธรรมชาติและสามารถใช้แทนกันได้เช่นในกรณีพื้นที่ภายในบ้านไม่เอื้ออำนวยในการใช้ต้นไม้และน้ำประดับตกแต่งเราก็สามารถหารูปภาพเกี่ยวกับธรรมชาติมาประดับตกแต่งบ้านได้ครับ 8. เพิ่มการเคลื่อนไหวของน้ำที่ช่วยหมุนเวียนพลังงานควรหาน้ำพุน้ำตกหรือบ่อน้ำเล็กๆมาตั้งไว้ทางทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เพื่อนำพาโชคลาภเงินทองให้ไหลมาในบ้านที่สำคัญช่วยให้พลังงานดีๆในบ้านมีการหมุนเวียนแต่มีข้อแม้อยู่นิดๆคือห้ามวางไว้ในห้องนอนเด็ดขาดครับ 9. เน้นของตกแต่งตามลวดลายทางธรรมชาติของตกแต่งภายในบ้านควรหาลวดลายคล้ายกับธาตุทางธรรมชาติก็จะช่วยดึงดูดทรัพย์และโชคลาภได้เหมือนกัน อย่างเช่น ขอบโต๊ะมีลวดลายโค้งมนคล้ายคลื่นน้ำ และของตกแต่งทรงสูง ก็เป็นตัวแทนธาตุทางธรรมชาติได้เช่นกันครับ กัลยาณมิตรทุกท่านครับ หากใครกำลังมองหาเทคนิคจัดบ้านเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย ก็อย่าลืมนำฮวงจุ้ยบ้านที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งของภายในบ้านจะได้เฮงๆ รวยๆ กันทั่วหน้าครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกด Like กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ